รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Smart Junior โตอย่างฉลาดปี 3 The Family
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบมาเจอกันแล้วในรายการ Smart Junior
โตอย่างฉลาด
ปี 3 โอ้โห
The Family
วันนี้สนุกเข้มข้นกันแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มาพบกับรายการของเรา น้องๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้เช่นเคยเลยนะครับ เข้าไปที่แฟนเพจ smartjunior official ของเรา หรือว่าถ้าเกิดว่าใครสะดวกที่จะแชทผ่านทางไลน์ก็สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็มีของรางวัลมาแจกน้องๆกันอีกเช่นเคย
จริงเหรอ
ใช่แล้วอยากได้ใช่ไหมไม่ได้ให้น้อง
อยากได้อยากได้ โอเคโอเคทำยังไงอะ
อ่ะ ได้ค่ะก็ต้องตอบคำถามของเราให้ถูกก่อนนะคะพี่ก้าวแต่ว่าวันนี้เนี่ยถามว่าอะไรไปดูคำถามกันค่ะ
โครงการอ่างเก็บน้ำผาหยดช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรของราษฎรจำนวน 142 ครัวเรือน 1,500 คน และสามารถส่งน้ำเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในช่วงฤดูฝน 400 ไร่ และในฤดูแล้ง 50 ไร่ ส่งผลให้ราษฎรมีรายได้เพิ่มขึ้น และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น คำถามถามว่าโครงการในพระราชดำริอ่างเก็บน้ำผาหยดตั้งอยู่ที่จังหวัดใด ระหว่างข้อ 1 จังหวัดเพชรบุรี หรือข้อ 2 จังหวัดเพชรบูรณ์ส่งคำตอบที่ถูกต้องของน้องๆมาทาง Facebook Fanpage และอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับรายการ Smart Junior ขณะกำลัง on air จะช่วงไหนของรายการก็ได้ แล้วตอบคำถามประจำสัปดาห์พร้อมที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับสำหรับน้องคนไหนที่ตอบถูก 5 ท่าน รับไปเลย Victory Toys Board Game The Regent จากบริษัท Victory Toys Manufacturing จำกัด และติดตามรายชื่อผู้ที่ตอบถูกในสัปดาห์หน้านะคะ
และนี่ก็คือคำถามประจำสัปดาห์ของเรานะครับ ต้องบอกว่าไม่ยากเกินไปน้องๆติดตามให้ดี ถ้าเกิดใครรู้คำตอบแล้วก็รีบเข้าไปใน Facebook Fanpage ของเรา ถ่ายรูปนะครับ พร้อมกับคำตอบรูปขณะกับแอร์อยู่
ค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็รอรับรางวัลกันได้เลย
แล้ววันนี้ค่ะพี่ก้าวค่ะพี่อ๋อมก็มีสิ่งดีๆมาฝากน้องๆกันอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือสารคดีเฉลิมพระเกียรติสุดพิเศษแห่งปีชุดในดวงใจนิรันดร์ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสารคดีนี้ค่ะ จัดทำนะคะทีมงานคุณภาพ แล้วก็ใช้ช่างภาพช่างตัดต่อกว่า 10 ชีวิตค่ะ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านสารคดีด้วย เพื่อให้ได้สารคดีที่มีความเข้มข้น แล้วก็น่าจดจำค่ะ
และสารคดีชุดนี้นะครับยังรวบรวมภาพที่หาชมได้ยาก ซึ่งเป็นภาพความประทับใจ และภาพที่แสดงถึงพระจริยวัตรของในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 ครับ นอกจากนั้นยังมีการรวบรวมถ่ายทำตัดต่อใช้เวลากว่า 5 เดือนด้วยกันครับ
โอ้โห พี่ก้าวค่ะ น่าจับจองเป็นเจ้าของมากนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมทางบ้านค่ะดูอยู่นะคะ แล้วก็อยากที่จะจับจองเป็นเจ้าของ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาสุดพิเศษเพียงชุดละ 3,999 บาทเท่านั้นค่ะ เราผลิตมาเพียง 9,999 ชุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบๆหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะสอบถามค่ะ ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่บริษัทอสมทจำกัดมหาชน หรือว่าร้านบูมเมอแรงทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทร 02-201-6269 ค่ะ หรือเบอร์ 0969051321 ค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งก็จะมอบให้มูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ
ถือเป็นการทำบุญด้วยนะครับ
ค่ะ
มาถึงวันนี้นะครับเรื่องของ Smart Family น้องหนูพริมมาแล้วกับลูกคอ10ชั้นอย่างที่บอกไป หลังจากที่เมื่อวานเราได้พูดคุยถึงความเป็นมาเป็นไปเรื่องของการร้องเพลงลูกทุ่งแล้ว
ค่ะ
น้องเขาได้ร้องไปท่อน2ท่อนแล้วแหละเพราะมาก
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะพี่ก้าวคะเมื่อวานแบบให้ฟังเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
ใช่แล้ว
วันนี้จะให้ฟังกันเต็มๆเลย
จะรออะไรอยู่ล่ะครับ แต่ว่าต้องรอแป๊บนึงแหละเพราะว่าเดี๋ยวโฆษณาแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วง
ค่ะ
Smart Family ครับ
บริษัท อสมทจำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัทบูมเมอแรงจำกัด ขอน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติแห่งปีชุด ในดวงใจนิรันดร์ภายในบรรจุด้วยเหรียญที่ระลึกในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ เหรียญรัชมังคลาภิเษก เหรียญกาญจนาภิเษก เหรียญที่ระลึกครองราชย์ 70 ปี กล่อง steelbook ซึ่งบรรจุแผ่น DVD Blu-ray พร้อมใบรับรองผลิตภัณฑ์ เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้โทร 0 2201 6269 096 905 1321 และร้านบูมแรงทุกสาขาทั่วประเทศ